ซึ่งบริษัทโซน่าค่ะเราเป็นบริษัทของคนไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าในตลาดเมืองไทยค่ะกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ Key Success ในการที่ทำงานร่วมกับ Lazada นะคะมีทั้งหมด สาม อย่างนะคะ อย่างแรกค่ะก็คือว่าเราต้องให้ความสำคัญในส่วนของภาพแล้วก็คอนเทนต์ให้ให้มากที่สุดนะคะ เนื่องจากภาพและคอนเทนต์เนี่ยจะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถจะ attract ให้กับลูกค้าในการซื้อสินค้าของเราได้นะคะ ดังนั้นตัวคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยแหละค่ะจะทำตัวเหมือนกับเป็นพนักงาน พี ซี ให้กับเราโดยอัตโนมัตินะคะค่ะในส่วนที่สองเนี่ยการขายออนไลน์ค่ะเราต้องคำนึงถึงการจัดปริมาณสต็อกให้พอเพียงด้วยนะคะว่าสินค้าในช่วงนี้เนี่ยมี demand ประมาณเท่าไหร่ เราก็ต้องมีการจัดการการทำ marketing อย่างต่อเนื่องแล้วก็ร่วมแคมเปญอย่างต่อเนื่องกับทาง Lazada นะคะเนื่องจากช่วงในแต่ละเดือนเนี่ยค่ะ Lazada จะมีการทำ marketing นะคะแล้วก็จะมีงบ marketing ที่ spend เข้าไปเพื่อให้ลูกค้าปลายทางเนี่ยเข้าใจว่าณตอนนี้มีราคาพิเศษใน Lazada อยู่ ดังนั้นช่วงเวลาดังกล่าวค่ะจะเป็นช่วงนาทีทองเลยนะคะในการที่ seller เนี่ยค่ะจะเข้าไปขายสินค้าและจะได้ยอดขายที่สูงมากในช่วงแคมเปญค่ะ เรารู้สึกว่าเราทำงานอยู่ในฝั่งเดียวกัน เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราทั้งคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางโซน่าหรือทาง Lazada ก็คือเราอยากที่จะ achieve ในส่วนของธุรกิจที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปร่วมกันนะคะ ดังนั้นในแต่ละส่วนเนี่ยทาง key account จะมีการ provide ข้อมูลที่คิดว่าเอ๊ะจะทำไงให้โซน่าเติบโตไปพร้อมกับเขา เราควรจะปรับปรุงยังไง แล้วการทำงานมันจะเป็น two way communication ค่ะ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยช่วยกันพัฒนาให้การทำงานมันราบรื่นยิ่งขึ้น สร้างยอดขายเพิ่มขึ้นในทุกๆวันที่ผ่านไปค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่ายอดขายกับทาง Lazada เนี่ยค่ะเราโตทุกๆวัน แล้วเราโตเดือนต่อเดือน แต่ในช่วงของแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง เนี่ยค่ะ การเติบโตของเราเนี่ยมันก้าวกระโดดมากนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนั้นเนี่ยทาง Lazada เนี่ยมีการออกแคมเปญที่ค่อนข้างพุ่งตรงว่าแรงมาก แล้วก็ทั่วถึงทั่วประเทศประเทศไทยนะคะ ดังนั้นช่วงนั้นเนี่ยยอดขายจากปกติค่ะ เราโตขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดือนทั่วไปนะคะสำหรับในปีนี้นะคะ ทางโซน่าค่ะมีความตั้งใจว่ายอดขายในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด และ สิบสอง สิบสอง ในปี สองพันสิบหก นี้นะคะ ยอดขายเราต้องโตขึ้นไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ